ช่วงนี้โดนยกให้เป็นเศรษฐีที่ดิน
สวยและรวยมาก
โอ้ตาย
เออ
ค่ะเบ
แล้ว
เศรษฐีนีที่ดินค่ะ
ลล่า
กรุบกริบนิดนิดหน่อยหน่อยๆเองเลยค่ะ
อืมเห็นล่าสุดก็เพิ่งไปซื้อมาอีกผืนหนึ่ง
ใช่ค่ะก็ซื้อติดกับผู้จัดการนั่นแหละพี่พลอยค่ะก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้เอ่อนครนายกค่ะ
อืม อืมที่ไหนนะ เออทำไมไปไปถูกใจผืนตรงนั้นเออ
คือมันด้วยความเราเคยไปแบบดูแถวนั้นอยู่แล้วแล้วก็มีเหมือนพี่ที่รู้จักเขาแนะนำบอกว่าเออตรงนี้สวยนะรวมทั้งมันติดน้ำด้วย
อืม อืม
ก็เลยไปดูแล้วก็ถูกใจ
อืม
ส่วนตัวเป็นคนชอบสะสมแบบที่ดินอะไรอย่างงี้ซื้อเก็บไว้ไหมคะ
คือก็ชอบนะคะ มันเป็น feel ว่าแบบซื้อไว้ก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเราจะทำอะไรแบบจะปลูกบ้านหรือเราจะยังไงต่อไป
อืม กี่ไร่คะ
ประมาณหกค่ะอืม
อืมมองไว้ว่าจะเอาไปทำอะไรในอนาคต
อาจจะเป็นแบบเออเป็นบ้านพักอย่างเงี้ยเพราะว่าคือด้วยบรรยากาศก็ดีแบบลมดีประมาณเนี้ยอยู่ใกล้กรุงเทพด้วย
ปลูกเป็น อืม
อันนี้คือคุณแม่จิ้มหรือว่าเบลเลือกเป็นหลัก
ช่วยกันทุกๆที่ก็คือจะมีคุณแม่ช่วยตัดสินใจด้วยค่ะ
อืม คือคือผู้จัดการไปซื้อนำไว้ก่อนแล้วเราก็ตามไปหรือว่าไปด้วยกัน
อืม อันนี้เบลก่อนเบลก่อนแล้วก็ชักชวนกันไปก็กะว่าแบบถ้าพี่พลอยไม่เอาเบลเอาเองเหมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ เออสรุปก็แบ่งกัน
แบ่งกันแบ่งกัน
คือติดกันเลยใช่ไหม
ติดกัน
เป็นเพื่อนบ้านกันไป
<laughs> ใช่ตลอดไป
จริงๆตอนนี้ทั่วไทยหรือยังคะแบบเพราะว่าก็
เออ
ไม
หลาย
ตอนเออเหมือนแบบก่อนห่น้านี้เหมือนเบลก็ไปซื้อแบบหลายที่มาเหมือนกัน
บอกว่าไม่สู้คนอื่นมั้งคนอื่นน่าจะแบบซื้อเยอะกว่านี้อะค่ะ
อืมอืม มีที่ไหนบ้าง
ก็
อ่ะนครนายกล่าสุด
สามสี่จังหวัด
เออ
ค่ะกำลังดูดูนครพนมอยู่
อะไรนะสามสิบ
นครพนมสามสี่จังหวัด
สามสิบ สามสิบทั้งหมด
สามถึงสี่ไม่ใช่สามสิบ
จังหวัด เออคือ
<laughs> ค่ะ
มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าใช่ไหมคะ
ดูดู
คือเราก็มอง
ระมองระยะยาว
อันดับแรกก็คือที่ที่เราชอบก่อนด้วยแหละแล้วด้วยทำเลที่มันเออไม่ไกลเมืองเกินไปแล้วก็ถ้าเราอะสมมุติว่าถ้าเราไปอยู่จริงๆมันต้องอยู่ได้ไม่ใช่แบบไกลหรือว่าไม่มีเพื่อนบ้านประมาณนั้นอืม
อืม อืมที่บอกว่าเล็งที่นครพนมเอาไว้ตอนนี้คือเป็นเพราะว่าแบบเป็นบ้านคุณแม่ด้วยเลย
ใช่ค่ะเป็นบ้านเกิดคุณแม่ก็เลยอยากได้ที่ติดริมน้ำโขง
อืม
อืมมันก็คือน่าจะมีความหมายกับคุณแม่เวลาที่แบบกลับบ้านไปอย่างเงี้ย
อืม ได้ไปเล็งๆมาหรือยัง
อันนี้ดูไว้หลาย
เล็งแล้วแต่ว่ายังตัดสินใจอยู่
อืม
ค่ะ
ชวนคุณแม่ได้ไปดูไหมได้ชวนคุณแม่ไปดู
อันนี้เป็น
ก็นั่นแหละค่ะก็ไปดูมาด้วยกันเนี่ยแหละ
เออแล้วยังลังเลอะไรอยู่ตอนนี้
เออก็มันยัง
คือตัวเลขยังไม่สวยงามหรือ
ไม่ไม่คือเหมือนแบบด้วยที่ที่เขาแบบเหมือนยังไม่พร้อมด้วยหลายๆอย่างแล้วก็นครพนมเขามีที่แบบติดโขงเยอะอะค่ะมันเป็นจังหวัดที่ติดโขงเยอะแล้วก็เลยเลือกก่อนว่าแบบเออจะอยู่ตรงไหนอำเภอไหนอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืม อื ม
อืม
ก็อันนั้นก็จะปลูกเป็นบ้านเหมือนกัน
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ <laughs> ซื้อไว้ก่อน
หรือจะเก็ง
<laughs> ซื้อไว้ก่อน
อาจจะเก็งกำไรในอนาคตอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มันก็ได้ค่ะใช่
อืมแล้วอย่างในกรุงเทพล่ะคะนอกจากปลูกบ้านแล้วเรามีตรงไหนไว้อีก
เออก็ ไม่มีนะ <laughs> สำหรับที่ดินไม่มีใช่ค่ะ
ส่วนมากเป็นต่างจังหวัดเออ มองว่าต่างจังหวัดมันน่าจะโอเคกว่าใช่ไหมสำหรับเรา
ไปต่างจังหวัดมากกว่า คือด้วยด้วยเราแบบว่าอยากจะสงบสงบหรือว่าแบบเป็นบ้านพักแบบ
อืม
เอาไว้พักผ่อนเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างเราที่เขาใหญ่นี้ได้ไปพักบ้างไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้ไปมานานแล้วเนี่ย
เราทำยังไงเราดูแลยังไงอ่ะ
<laughs> ก็มีญาติญาติค่ะที่แบบไปตลอดอืม
อืมก็คือทำไว้แต่ก็ยังไม่ได้ไปอยู่
ได้ไปบ้าง
อืม
พักผ่อนบ้าง
ซึ่งก็คือไม่มีเวลาหรอกเพราะว่าคิวแน่น
เหมือนเราก็ซื้อให้ญาติญาติด้วยแหละให้ครอบครัวเราเราไม่ได้ซื้อให้ตัวเราคนเดียวก็แบบคุณยายเนี่ยได้ไปอยู่เยอะสุดค่ะ
อืม อืม อ่า เป็นไงคะแบบได้เห็นบรรยากาศแบบว่าคุณแม่คุณยายได้ไปอยู่ในสวน
ดีนะชื่นใจเหมือนเราอ่ะบางทีเราอาจจะไม่มีเวลาให้เขาแบบมากขนาดนั้นแต่ว่าเออเรายังมีแบบที่พักให้เขาให้เขาได้แบบเออไปพักผ่อนยายนี่คือตอนแรกเหมือนเขาป่วยใช่ป่ะคะแต่พอเขาได้ไปอยู่ที่นู่นน่ะ
อืม
ระดับออกซิเจนอะไรเขาก็ดีขึ้นเพราะว่าอากาศมันดีด้วย
ก็คือแสดงว่าตอนนี้คุณยายก็อยู่ที่เขาใหญ่ไปเลย
ก็มีแบบไปไปมามาอย่างเงี้ยค่ะ
ไปมาอืม
อืม